รถชานเมือง352กำลังจะถึงสถานีชุมทางหนองปลาดุก แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่รถสินค้ามีการเปลี่ยนกำหนดเวลา เพื่อให้ผ่านกรุงเทพเฉพาะช่วงกลางคืนนะ เพื่อลดผลกระทบจราจรตามนโยบาย กระทรวงคมนาคมนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้เห็นริ้วขบวน 725 นะครับที่มาจอดรอเวลาออก 725 หัวตะเข้ท่าเรือน้อยนะครับ จอดรอเวลาออกอยู่ เราก็ได้ยินเสียงเครื่องดีเซลรางติดเครื่องอยู่นะครับ ภายในรางที่ 3 ก็จะมี ริ้วขบวน 356 นะครับจอดรอเวลาออกอยู่เช่นกัน ครับ ส่งขบวน 356 นะฮะ แล้วก็มีการแยกขบวนตรงกลางนะครับเพื่อให้ผู้โดยสารเดินข้ามไปขึ้นรถได้